จังหวัดนราธิวาสจัดหน่วยแพทย์เคลื่อนที่ดูแลสุขภาพคนไทยในมาเลเซีย โดยภารกิจในครั้งนี้จัดขึ้นที่สถานกงสุลใหญ่เมืองโกตาบารูนะคะ ซึ่งมีผู้มารับบริการในครั้งนี้ประมาณ หนึ่งร้อย รายค่ะ จังหวัดนราธิวาสร่วมกับสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดนราธิวาสจัดหน่วยแพทย์เคลื่อนที่ให้บริการตรวจสุขภาพพื้นฐาน และให้คำปรึกษาทางการแพทย์แก่คนไทยณสถานกงสุลใหญ่เมืองโกตาบารูรัฐกลันตันประเทศมาเลเซีย โดยมีนายกฤษณนันท์กำไรรองผู้ว่าราชการจังหวัดนราธิวาสนำทีมพร้อมด้วยนายแพทย์ถนัด อาวารุณหักนายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดนราธิวาสผู้อำนวยการโรงพยาบาลแพทย์พยาบาลและเจ้าหน้าที่สาธารณสุขร่วมออกหน่วยค่ะ
โดยกิจกรรมครั้งนี้ค่ะมีคนไทยเข้ารับบริการกว่า หนึ่งร้อยสิบสาม ราย ซึ่งนับเป็นครั้งที่ สาม ของการจัดหน่วยแพทย์เคลื่อนที่ในรัฐกลันตันและพื้นที่ใกล้เคียง โดยได้รับอนุญาตจากกระทรวงสาธารณสุขให้ดำเนินการต่อเนื่องเดือนละหนึ่งครั้งหรือทุก สาม เดือน การตรวจสุขภาพครอบคลุมทั้งโรคเบาหวาน โรคความดันโลหิตสูง มะเร็งปากมดลูก รวมถึงการให้คำปรึกษาและจ่ายยา โดยไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆ โดยทั้งนี้นะคะ ผู้เข้ารับบริการก็ต้องเป็นคนไทยเท่านั้นค่ะ ต้องถือบัตรประชาชนไปด้วยนะคะ
เราไปที่จังหวัดกระบี่กันบ้างค่ะผู้ว่าราชการจังหวัดกระบี่ก็ได้นำประสบนิกรทุกหมู่เหล่าร่วมพิธีวางผ่าน